To อุรังตังโชว์ ไปกับเราในเชิญพระเจ้าดาว Only show in the world หนึ่งเดียวในโลก ไม่ได้มาแต่นักดนตรีนะ สายทุกคนแดนเซอร์แดนเซอร์ สาวสาว สาวสาว สุดยอด อาจจะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจพวกเขาสักครั้งสิครับ Please clap your hands. Thank you. Three four five six โอเคหกครั้งพอหกครั้งพอ เดี๋ยวไปต่อยมวยต่อเหนื่อยป่ะเอ้ ไม่เหนื่อยซุปเปอร์สตาร์น้ำสิงเฮ้ยเดี๋ยวคำเนี้ยกลับมานี่ก่อนน้ำสิงกลับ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 ไม่กลับเออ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  My friend สมันน้อยสอนระเบียบรัฐ ชอบกินเนี้ยมะนะ เฮ้ย ยืนดีๆดิยืนดีๆดิเออใส่แล้วดูหน้าหน่อยหล่อไหมนี่ยิ้มหวานเอาคืนมาหมด แอนแอนใส่มือเนี่ยโดนดึงเนี่ยสมัน เฮ้ยเฮ้ยเจ็บนะเว้ย ไอ้นี่ดิเอาปัญหาเยอะเอาไปเก็บหมวกเอาไปเก็บขอเจ้าที่เก็บหมวกเจ้าที่เก็บหมวกนี่ให้เราเจ้าที่เก็บหมวก มิสซาร่า ซาร่าเอ้ยดอนเต็งชาร์จซาร่าซาร่า ซาร่า ซาร่าดูบันไดเซอร์ด้วยสมัน สมันน้อย สอนระเบียบรัฐบัณฑิตเฮ้ย หักทำไมอ่ะเล่นเป็นตุ๊กตาล้มลุกเลยนี่ดีดีดิหอมแก้มหน่อยหอมแก้มโชว์หน่อยคิสจริงมันจริงมันโอ้โหเสียงยังจบเลยน้ำลายจะไปแล้วพระเจ้าหน้าของพี่มัน ใครอ่ะคืนให้โอ้ย โอ้ยเจ็บนะเว้ย อ้าวดีดีดีเป็นผู้ท้าชิงมีอะไรมาโชว์ของฉันกันบ้างไหนโชว์ที่หน่อย special action สมันน้อย เฮ้ย no แข้งขวา special action ยกมานี่แข้งหมดแข้งหนักขึ้นมันแน่โอ้มาแล้วมาแล้ว เทรนเนอร์เทรนเนอร์เด็กส่งนมเรียกเสียงปรบมือกันก่อนนี่ มิสเตอร์สลาตันไถหน้าวงในจ่อยางตีเข่าตีเข่าน้ำสิงซ้อนคอยันใส่หน้ามามาวันนี้แชมป์ครับรูปร่างได้เปรียบช่วงชกยาวกว่าอาศัยความได้เปรียบวางแข้งขวายาวๆไถหน้าตามมาลูกนี้ขึ้นเชือกตีศอกโอ้ยบทขยี้ลูกนี้ล่วงไปแล้วโอ้มั่นใจนี่นับนับนับ one two three four five six สมันน้อยนั้นช่วงชกสั้นกว่ามากจะแก้ทางมวยที่ยาวกว่าอย่างไรกรรมการเรียกมาแล้วสั่งชกเปิดฉากมาสมันน้อยยับยับยับน้ำสิงคู่ซ้ายขวาสมันน้อยยกการสูงอัพการอัพการไถหน้าไปวงในเจาะยางเจาะยางเจาะยางยางแตกยางแตกเดี๋ยวห้าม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 นับนับแชมป์นับแชมป์นับ one two เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครวะเนี่ย เอามาทำไมจะไปรู้อะไรอะไรเฮ้ย อะไรอะอะไรมวยปล้ำอ๋อ wrestling มวยปล้ำนับ one two เกาะเชือกเกาะเชือกนับไม่ได้ไป tag team เดิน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 ส่งเสียเลยมาด้านนี้ทุบทุบทุบขึ้นเชือกขึ้นเชือกกระโดดกระโดด back to back โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยใจเย็นเลยใจเย็นสู้ๆกันสู้ๆกัน กลับมานี่ก่อนนับนับนับ one two three เรียบร้อยกติกามวยปล้ำนี่นับสามจบเลยจบเลยพอพออ้าวอ้าวอ้าวนาตาลีนาตาลีอะไรนาตาลีเดี๋ยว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 เอาวุ่นวายแล้ววุ่นวายแล้ว come back กลับมา boxing boxing special action back kick จระเข้ฟาดหาง เฮ้ยนิ่งนิ่งนิ่งด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์คุณหมอ คุณหมอ มาแล้วคุณหมอด็อกเตอร์ กระเป๋ากระเป๋าเอาอุปกรณ์มาตรวจ ไม่ใช้ด้วยเฮ้ยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ เช็คหน่อยเช็คหน่อยด็อกเตอร์ออกมาอื่นมาเลยด็อกเตอร์ มีค่าตรวจ อ่ะถามถามด็อกเตอร์ชกต่อด็อกเตอร์โอ้ no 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 สายหน้าชกไม่ไหววินิจฉัยแบบนี้เนี่ยกรรมการต้องสั่งยุติการแข่งขันครับแชมป์ยังคงตกเป็นของน้ำสิงห์กระทิงดองยิม รักษาการแชมป์ไม่ได้อีกหนึ่งสมัย triple แชมป์แล้ว triple แชมป์แล้วสามสมัยแล้ว The winner มาดูนี่น้ำสิงห์กระทิงดองยิม สมัยน้อยจับจับพอจับที่ไป จับที่ไปสมัยน้อยชาแนล มาแล้ว quickly quickly ไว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 ไม่ต้องห่วงครับรถพยาบาลเนี่ยจอดรออยู่ด้านหลังแล้วเดี๋ยวนอนลงไปไปเลยโอเค ambulance standing by ไปไปไปเฮ้ย เฮ้ยกลับมาก่อนมาแบบกลับมาก่อน ไประวัง กรรมการ อุ้มอุ้มแค่นี้อุ้มอุ้มเออ go to taxi taxi